เห็นไว้แล้ว
เดือนสิบห้าวันนะครับ
น้องนุ่น
วันที่สิบห้าเจอกันตอนแรกจะเข้า
นางเอกเสียงละมุน
จะเข้าวันที่สิบหกพอดี
น้องนุ่นยาดา
ลุงเขาบอกว่ามีอีกคืนนึงวันที่สิบห้า
แล้วก็สิบสี่เขาเล่น
วัดศรีสโมสร
โอกาส
คลองเจ็ดธัญญะ
เล่นเล่นเรื่องชาววังครับพี่
เล่นเรื่องขุนโจรอเวจีป่ะ
สิบห้าแล้วกันอีกวันหนึ่งสิบ
ใช่ป่ะ ไอ้ดอนไอ้แดง
ได้
ห้าคนนี้จะร้องเพลงอะไร
เรื่องเดียวกันป่ะ
ได้ได้ครับ
เอาเพลงอะไร
ได้ ยังไม่รู้ว่าจะร้องได้เปล่าเพราะว่า
เมื่อคืนเมื่อคืนนพรัตน์จะเล่น
วัดเป็นวัดหลวง
อ๋อเหรอ
เอาโมโตมาเป็น
เออใช่เนาะ
แล้วเขาจะให้เล่นแบบ
พระไง
ไม่ไม่ยากตลกไปเยอะเล่นแบบจริงจัง
อ่ะให้รางวัล
อืม
สวัสดีค่ะหนูกลับก่อนนะ
จ้ะ
จ้า
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ขอเดชะพระยาณบัดเวลานี้ พวกเราถูกลักลอบเผากองค่ายแล้วพะยะค่ะ
จริงเหรอ
เหมือนที่จะเด่นว่าไว้เลยพระองค์ท่าน
ไอ้ชูได้ อย่ารอช้าเลย สั่งให้คนตองอู ถอนทัพก่อน
ไฟไหม้แล้วพะยะค่ะแล้วกองค่ายไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้กองค่ายตองอูประเทศไปแล้วครับอย่างคำที่เจเน็ตที่บอกเอาไว้นะครับ อย่าตั้งกองค่ายในป่าทึบนะครับ
ไปทหาร ไล่ล่า
ลมทะเลกำลังหวนขึ้นฝั่ง
ฆ่าทหารชาวตองอูประเทศให้ตายสิ้น
ผู้ชมครับ
พระองค์ท่านฟัง
ทหารแห่งตองอูประเทศล้มตาย นักแสดงยังออกไม่หมดนะครับผู้ชมที่เคารพ นักแสดงยังออกไม่หมดนะฮะ
วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดศรีหนองเสือปทุมธานี เล่นเรื่องคนพยาบาทลบรอยแค้น ทีคายุ
วันนี้วัดเราวัดอะไรนะลุงรักสี่อะไรนะ
นะหลักสี่ราชสโมสร
รักสี่เฉยๆได้ปะ อ๋อวันนี้ เราเล่นที่วัดหลักสี่ตรงบ้านแพ้วสมุทรสาครใช่ไหม
หลักสี่ราชสโมสรใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่านไม่ออก
บ้านแพ้ว
บ้านแพ้วสมุทรสาครเล่นเรื่องยุพราชปากไฝพิษณุกับเพชรน้อยอืมไม่ผิดวันนี้วันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเย
เก้าศูนย์
้
เก้าศูนย์เฮ้ย
เก้าศูนย์อุ้ย
แว่นลน
เลอะเลอะเลอะ
ราคากาแฟ
ขอบคุณค่ะขอให้ลุงเฮงๆค่ะ
เมื่อกี้พระจะให้หน้าเวทีอยู่แล้วออกเยอะจัด
ขอบคุณค่ะออกออกลำบาก
ขาไม่ดี กระโดกกระเดกไป
วัดราชโด ผักไห่อยุธยา วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด
ยุทธยาบางไทร
วันนี้ตลกทั้งวันเลย